โอ้ยเมีย สวัสดีครับพี่น้องครับ เป็นแจกผ้าหลอกเมียหลายพี่น้องเลยเก็บเห็ดมาก ดอกง่ายเลย ง่ายบ่เห็ดตะไคร้ เห็ดหอมเขาเอิ้นว่าเห็ดหอม หอมคักครับ ปวดขา <laughs> มึงบ่จืดเลยมื้อนี้ เก็บเห็ดเด้อนี่ ได้สองถุงยางครับ ได้หลายเติบอยู่ ล่างบัดนี้ครับล่างไว้ทา คุณนายเพิ่นล่างไว้ เดี๋ยวให้พี่น้องเห็นบรรยากาศตัว เก็บมาแล้วยังไม่ล่างเองอยู่ โอ้ย บ้ามันคืองามจังวะ ล่างเอง เห็ดธรรมชาติครับผม ปลูกเอามันก็สิหอมบ่หอมปานนี้บ่ บ่หอมปานใดดอกปลูก อันนี้แบบธรรมชาติ ล้างไว้ท่า มันได้กินโดนๆครับจี้มันไปปิ้งมัน ล้างแล้วก็ไปปิ้ง ปิ้งไว้ครับพี่น้อง ปิ้งไว้ โอ้ดอกไง อยู่หลังบ้านครับเห็ด เดี๋ยวไปกับแม่นครับโคกมีเบิด หาง่ายแม่นเห็ดแหละมันมีขาอยู่แต่มันย่างบ่เป็น มีขาย่างบ่เป็นก็แม่นเห็ดนี่แหละหาง่ายก็เลย ครับ เห็ดตะไคร้ ล้างก่อนมันง่าย ซ้ำหนากว่านี้เนาะคุณน่ะอ้าตัว ดอกงี้ครับงี้แน่พี่น้องเอ้ย เก็บดอกกันให้มาล้าง มีไฟบ่ยายเพชรทางเจ้าอยู่ ย่างไว้ถ้า ให้ลูกพี่กันนะ สาเห็ดซื่อๆไว้มีขาอยู่แต่มันย่างบ่เป็นคือว่าหั่นล่ะ เอามันรถพวกนี้อีกอ่ะ ล่างเราสิไป ว่าเพิ่นจี้ครับจี้ไว้ นั่นสิเก็บได้กินในโดนเด้คันบ่นั่นกันหนึ่ง สาเห็ดซื่อๆเนาะ หน้านี้ก็สิแม่นเห็ดแล้วส่ง บ่ได้ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งตอนไปเลาะป่าครับ ตอนไปหาว่าสิว่าว้ายแม่นบ่เนาะผู้ใหญ่บ้าน กี่ตัวล่ะวะสิว่าอีก โอ้ภาษาทางนี้เนาะ ล้างดีๆจี้ บ่ล่างมันก็สิแงะ ยังอีกปลาดุกเดียว เราเพิ่นก็สิหัวเราะแล้ววะ <laughs> ผู้ใหญ่บ้านไปซื้อมาเว้ย อย่าว่าแหม่ ผมเห็ดไข่บ่นี่แหม่ ยีไปฝากยายครับพร้อม ครับ มันกำลังออก โอ้ไปเก็บเห็ดมาว่าหั่นเมียขาอะไรอะ เอา แม่นเห็ดหยังคือผสมเนาะไปเนาะไม่เห็ดตะไคร้เดี๋ยววะ กำลังเริ่มออกผลกำลังหยุดมั่นกันเอา โอ้มื้อนี้วันศุกร์ตัวบ่ได้เนาะ โอ้ ไอ้น้องเอ้ย ปวดขา โอ้มันล้างยากเว้ยมัน บ่แม่นตูมเนาะมันเป็นบานแล้วเว้ย เอา เห็ดลูกโงกก็ยังมีอยู่เนาะ ไม่ว่าสิบ่มีไหม เอาท่านใช่ไหมยังไงนะ สิไปกี้ เมื่อกี้ไว้มันก็สิ เน่าเบิดเลยเนาะ มันต้องไว้ได้กินล้วนๆ หอมแบบธรรมชาติเขาเรียกว่าเห็ดหอมจาก ธรรมชาติ คือเห็ดหอมญี่ปุ่นหรือว่าอย่างนี้ คล้ายๆกันนะครับ โอ้ยดี แถวต่างประเทศ มันคือว่าหอมว่ะ มันก็เป็นตามสภาพดินเลยพี่น้องเอ้ยหอมบ่หอม แถวนี้หอมครับ ขนาด แช่ตู้เย็นแล้วก็ยังหอม
แม่นหมุนเยอะๆเนาะ หมุนเยอะ
เขาก็สิกินตลาดหลายอันนี้มันของกินเล็กน้อยนี่นะมันเยอะอยู่เบิดมือ
ครับ
ย่างเบิดมือเลยนะ
เนี่ย
เอาทานใส่อีกแล้ว
ครับ
เขามาซื้อส้มตำเขาก็ได้แล้ว
โอ้ยแม่นเลยครับ
แม่น
ครับ
เอ้ยเห็ดละโงกพี่น้องไอ้สองดอก เห็ดไข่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  เราเรียกว่าเห็ดไพร
โอ๊ยอะไรล่ะกูตกใจเบิด
มีค่าย่างเห็ดไอ้ย่างไก่ก็จะไปย่างหลายตัวย่ำเว้นแม่เขา
บอกแม่นเรียกผู้ใหญ่บ้านข่อยย่างไปข่อยย่างไปเรื่อยๆนะ
ถ้าย่างไว้หลายๆมันฉีดนั่น
มันก็ย่างหลายก็ย่างคนนั้นก็บ่ทันเนาะ
ก็ย่างไว้เป็นสุกแน่บ่สุกแน่นะ
เออผู้ใดมา กับผู้ละสองละสามเขามาแต่ให้แต่ผู้แต่เสือคำๆอันสวยๆเขามาแต่เก็บเห็ดเก็บหาเอาเนาะ
กำลังเป็นกีครับพี่น้องกำลังหลายนี่
มาลอยตัวเอาคือดี
ได้ไปเก็บก็ได้ครับเห็ด เพราะว่ามันมีขาย่นยางบ่เป็น เป็นแต่ขี้ข้าน
เอาฝาขึ้นจักหน่อยก่อน
อะไรวะ เห็นพลาดมาอะไรวะสองตัวเนี่ย อย่า ถอย มีอย่างไรครับพี่น้องมื้อนี้มารีวิว เห็ดตะไคร้พี่น้องเบิ่ง ปวดขาบักแห้งเลยเก็บมาแล้ว กูได้เคยไปเก็บไปล่องเบิ่ง ย่างโคกนี่ ว่าซื้อก็ซื้อเขารถอย่าไปตีเขา ย่างเมียครับมันย่างหนีก็เป็นเหมือนกันเมีย โอ้ เอานี่ไปก่อน เอาสำหรับคลิปนี้ครับมารีวิว เห็ดพี่น้องเห็ดตะไคร้ให้พี่น้องเบิ่งซื้อดอกมันมีอย่างไร ฝากติดตามครับเป็นกำลังใจให้กันนี่ดู จะเพียงไหนนี่โป้มือนะกดเข้าไป สวัสดีครับ